เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น คอกห้าตันครับ คอกห้าตันนะครับทุกท่านนะ สีขายดีเลย สีเทาเอลบูทคันนี้เป็นของลูกค้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอขุนหาญนะ จังหวัดศรีสะเกษก็เดี๋ยวคันนี้เนี่ยเซลต้นจะเอาไปส่งให้ลูกค้าที่บ้านเลยนะครับ ลูกค้าวิ่งกล้วย ลูกค้าเป็นล้งที่รับซื้อกล้วยนะครับ อยู่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ แล้วก็เหมือนลูกค้าจะมีปลูกทุเรียนด้วยนะ ไม่แน่ใจภูเขาไฟหรือเปล่า เพราะว่าศรีสะเกษดังภูเขาไฟเนาะทุกท่านเนาะนะครับ มาเดี๋ยววันนี้มาดูสเปคเจ้าคันนี้กันดีกว่านะฮะ คันนี้เนี่ย เซลต้นเพิ่มเติมไฟตัดหมอกนะครับ ที่แต่งเข้าไปเพิ่มให้กับลูกค้าเนาะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าเดิมนะฮะหลอดฮาโลเจน หรือที่เราเรียกแบบโคมไฟหน้าธรรมดา บางคนเรียกไฟหน้าตาเพชร บางคนเรียก multi-reflector นะฮะก็คืออันนี้แหละนะครับ ถ้าโคมโปรเจคเตอร์มันจะเป็นแบบหลอดแก้วกลมๆนะฮะนี่อย่างอันล่างก็เป็น แอล อี ดี นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นโคมลักษณะแบบนี้ นะครับนี่สีเทาเอลบูทราคารถจากโรงงานแบบยังไม่รวมอุปกรณ์นะ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้รวมแต่งไปแล้วนะครับ รวมแต่งไปแล้วนะ นะครับ ทรงของคันนี้ลูกค้าอยากได้หลัง สาม นิ้วสอด นะครับ แล้วก็หน้าเนี่ยก็จะออกมาเสมอหลังนะ ถ้าสมมุติว่าเราดูมิติในซุ้มล้อเนี่ย อาจจะดูว่าความต่างล้อหน้าเนี่ยเหมือนจะสูงกว่าใช่ไหม แต่อยากให้ดูมิติตรงนี้ครับ แนวระนาบที่เป็นชายล่างครับ เห็นไหมหน้าหลังจะออกมาเท่ากันนะครับ แต่ถามว่าคันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าเอเซลต้นผมอยากได้หน้ากดต่ำผมสามารถทำได้ไหมก็คือทำได้แน่นอนครับ เพราะว่าคันนี้เป็น โช้คนะฮะ เป็นโช้คแต่ง นะครับ เป็นโช้คแต่งเนาะ นะครับ โช้คโหลด มองเห็นไหม เซลต้นก็แหย่นิ้วไม่ถนัด เนี่ย เห็นไหมมุมนี้น่าจะเห็นอยู่นะ อ่ะแต่เป็นโช้คแต่งนะครับ ก็ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ Mac เอ็ม เค นะครับ แปดจุดห้า นิ้ว เบอร์ยาง สองสามห้าทับห้าสิบ ขอบ สิบแปด นะครับ ยาง Lenso ดี วัน ซี เอส นะครับสำหรับคันนี้ก็ ลูกค้าใช้น็อตดำก็สวยดีนะ นะครับ ก็ดูเข้ากันกับก้านล้อแม็กสวยดี แล้วก็ชุดครอบเบรกเนี่ยเป็นสีม่วง นะครับ ข้างหน้าประมาณสี่สอด ส่วนข้างหลังครับ สามสอด นะครับ ข้างหลังสามสอด ข้างหลังใช้เป็นแม็ก Lenso เอ็กซ์ แอล เจ็ด นะครับ ยาง เอ็กซ์ ซี ดี เนาะ เบอร์ยาง สองสองห้า เจ็ดห้า ขอบ สิบห้า ครับ แล้วก็เพลาเนี่ยก็จะเป็นเพลา ที ซี พี วาย เนาะ เป็นเพลา ที ซี พี วาย นะฮะ ซึ่งเพลาตัวเนี้ย เราก็ใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลือกทำสีหัวเพลาได้ แล้วก็เพลาเนี่ยจะเป็นอัจจรบีนะครับที่หัวเพลาได้นะครับสำหรับเพลาตัวนี้นะ แล้วก็มีการย้ายหูแหนบหน้าขึ้นหนึ่งนิ้วนะครับ ดามกระบะบนล่างให้อย่างหนาครับผม ดามบนดามล่างให้เลยนะ ส่วนช่วงล่างของคันนี้ <coughs> ก็จะมีแหนบสิบล้อครับ ข้างละสี่แผ่นนะครับ แหนบสิบล้อข้างละสี่แผ่น ชุดโช้คไขว้สกีโช้คโปรนะครับ แล้วก็ตรงเตงบุชเหล็กย่อนะครับ หรืออ่าเราเรียกบุชเหล็กสั้นนะครับ สามจุดห้า นิ้วนะครับสำหรับตัวตรงเตงก็จะออกมาเป็นทรงประมาณนี้ ใส่กล่องโหลดช่วยจัดทรงลงมาอีกนะครับ อยากได้สองสอดสามสอดสั่งได้นะทุกท่านนะ ก็เดี๋ยวให้ร้านจัดทรงให้ได้หมดนะครับ นี่อย่างคันนี้ก็พอบรรทุกไปแล้วนี่ก็แทบจะไม่ลงเลยนะเพราะว่าเป็นแหนบสิบล้อนะครับ คอกนะฮะใช้เป็นงานช่างบึ้งราชบุรีนะครับ คอกแป๊บประปาแซมเลดหัวคอกเนี่ยจะเป็นเลดนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยหลายๆคลิปเตียวต้นก็อยากจะบอกบางท่านที่ดูอยู่ว่าคอกนะฮะเราเลือกได้นะ ว่าจะเอาเลดล้วนเหล็กแซมเลดเหล็กล้วนก็ได้เลดล้วนก็ได้เลดล้วนช่างสอนอย่างเงี้ยเลือกได้หมดนะครับ ก็แต่ละแบบก็อาจจะมีการขึ้นลงด้วยราคาเนาะนะครับ แต่อย่างคันนี้คอกที่ลูกค้าสั่งเนี่ย ถ้าเราเห็นแล้วเหมือนแบบทรงคอกจะเตี้ยๆแปลกๆใช่ไหมเพราะว่าลูกค้าเนี่ยคันนี้เอาแค่แปดชั้นครึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชั้นครึ่งนะครับ ปกติมาตรฐานของคอกที่เราเห็นวางขายตามร้านทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นคอกสูงแบบนี้ก็จะเป็นสิบชั้นครึ่งนะครับ แต่ลูกค้าเซลต้นท่านนี้เอาแค่แปดชั้นครึ่งนะ ก็สั่งขึ้นคอกใหม่ให้กับลูกค้านะครับ เหล็กสับท้ายก็สี่ตัวนะครับ เหล็กสับท้ายสี่ตัวนะครับ ฉากเหล็กรอบคันนะครับ กรล็อกฝาท้ายนะครับ โซ่คล้อง พวกนี้เรียบร้อยพร้อมใช้งานหมดนะครับ เขาก็จะมาในชุดตัวคอกทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไงสวยไหมดูด้านหลังมุมทรงแบบนี้นะครับ ไม่ไม่ได้เว้าแชสซีนะ เพราะว่าอ่าถามว่าที่ร้านที่อู่ทำเว้าได้ไหมทำได้นะครับ แต่ต้องคุยกันก่อน เพราะว่าอ่าถ้าลูกค้าให้เว้าเนี่ยอาจจะมีผลในเรื่องของการต่อทะเบียนในปีถัดไปนะ เพราะว่าอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ในปีถัดไปในช่วงที่รถต้องเอาไปตรวจนะครับ มีโอกาสที่จะตรวจแบบยากหน่อยนะครับ เพราะว่าอ่าขนส่งเขาไม่ให้เว้าชัสซีนะนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติลูกค้าอยากให้ทำเนี่ย คือเราทำตามสั่งได้หมดนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยว่าอยากได้รูปทรงแบบไหนยังไงเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ออกมาแล้วสวยเลยนะครับทุกท่าน มือเปิดนะครับ คันนี้ใช้เป็นมือเปิดตัว Highlander นี่สังเกตนะครับ ว่าจะไม่เห็นสีดำๆเพราะว่าคันนี้เราไม่ได้ครอบไป ลูกค้าขอเป็นตัวมือเปิดของ Highlander นะครับ ก็ใส่เป็นของตัวยกสูงเบิกเป็นตัวยกสูงให้นะครับ ภายในก็ กุญแจรีโมทนะครับ หน้าจอนะครับ เรียบร้อยหมดนะครับ แต่ว่ารถตอนเดียวเนี่ยยังไม่มีกล้องถอยนะฮะ มีแค่ตัวหน้าจอเฉยๆเนาะเป็นหน้าจอรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ ส่วนเบาะต่างๆก็เป็นหนังหมดนะครับ พื้นก็เป็น ก็ประมาณนี้ครับทุกท่านลองดูนะว่าท่านใดอยากทำรถแบบไหนอยากได้แบบไหนเซลล์ต้นเนี่ยมีทั้งหมดสามสีนะครับ มีสีขาวสีบรอนซ์แล้วก็สีเทาเอวูดนะครับคันนี้เนาะลองดูครับว่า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 ชอบกันแบบไหน สั่งได้ครับ เลือกล้อเลือกเลือกคอกเลือกเพลาเลือกสีเลือกเลือกได้หมดนะครับเซลล์ต้นทำให้ตามเจ้าของรถนะครับ เพราะลูกค้าคือคนที่มาซื้อเนี่ยคือเจ้าของรถนะ อยากให้เซลล์ต้นทำให้แบบไหนก็สั่งได้ครับ แล้วก็ตอนนี้ดาวเริ่มต้นเนี่ยก็ประมาณไม่ถึง สี่หมื่นเนาะ สามหมื่นเก้า นะครับ ก็จบจบได้รถไปใช้งานแบบนี้เลย คอกเนี่ยเพลาลอยครบหมดนะครับ หรือจะเป็นรถตู้ทึบก็ได้ ก็ลองย้อนดูคลิปเซลล์ต้นก็ได้ครับ มีทำตู้หลายคัน แล้วก็ล่าสุดก็เป็นตู้ไก่สดเนาะที่บุโฟม แล้วก็ใช้โครงแป๊บประปาแบบเนี้ยในการทำเป็นโครงตู้เพื่อกันสินค้าดันออกด้านข้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำได้ครับ เป็นงานตามสั่งตามที่ลูกค้าอยากได้เลยนะครับ ลองดูครับ ใครอยากได้แบบไหนก็ทักหาเซลล์ต้นเลยเซลล์ต้นอยู่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมาย มีบริการส่งรถให้คุยกันก่อนได้เลยนะสำหรับคลิปนี้เซลล์ต้นฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ที่เพจเซลล์ต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์สีเทานะลู่หรือโทรเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นะครับ เดี๋ยวให้คำแนะนำอีกทีหนึ่งแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ